Moncha ชานมไข่มุกเม็ดจิ๋วเปิดร้านได้ทันทีไม่ต้องรอ ยอดขายปังคืนทุนไวกำไรดี แฟรนไชส์ที่ลงทุนง่ายขายดีทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ จากแบรนด์ Moncha นะครับ ในตัวแบรนด์ Moncha เองเนี่ยเราขายนะครับในราคาเริ่มต้นแก้วละ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญของเราเนี่ยคือวัตถุดิบแล้วก็ต้นทุนของเราที่เราสามารถทำได้ค่อนข้างดี จุดเด่นของเรานะครับคือเราใช้ไข่มุกเม็ดจิ๋วแล้วเรากล้าพูดเลยว่าเราเป็นแบรนด์แรกในตลาดที่กล้าใช้ไข่มุกเม็ดจิ๋วในราคาเท่านี้นะครับไข่มุกเม็ดจิ๋วที่เราใช้นะครับเราเพิ่มตังค์จาก ยี่สิบสี่ บาทเพียงแค่ ห้า บาทเท่านั้นนะครับเป็นเพราะว่าเราสามารถทำทุนได้นะครับแล้วก็เราตั้งใจที่จะนำตรงนี้สู่ออกผู้บริโภคจริงๆเพราะฉะนั้นเราเลยทำราคาขายที่ค่อนข้างไม่ได้แพงมากนะครับแต่พูดถึงกำไรนะครับต้องบอกว่ากำไรเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยแก้วในราคาปัจจุบันย้ำนะครับในราคาปัจจุบันของแบรนด์แฟรนไชส์อยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ
เลือกลงทุนวันนี้จัดให้ของฟรีเพียบ วัตถุดิบ หนึ่งพัน แก้วแรก อุปกรณ์เริ่มต้นสำหรับเปิดร้าน สัญญาแฟรนไชส์หนึ่งปี ทีมงานช่วยวิเคราะห์ทำเลและออกแบบร้าน ทำการตลาดส่งเสริมการขายเพิ่มรายได้ให้ผู้ลงทุน สิทธิ์ในการใช้แบรนด์ เครื่องหมายการค้า การฝึกอบรมสอนสูตรทุกเมนูก่อนเปิดร้าน ค่าธรรมเนียมปีแรก เมนูเครื่องดื่มมากกว่า สี่สิบ รายการ ครบจบทุกความต้องการ งบการลงทุน แปดหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มี สาม แพ็กเกจให้เลือกไซส์ S M L กำไรเฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย ไม่เก็บค่ารายเดือน รายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย โอกาสดีๆ ที่ไม่ควรพลาด สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง
ไทยfranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด